ประธานาธิบดีทรัมป์เผยอนุมัติข้อตกลงซื้อ TikTok แลก 50,000 ล้านดอลลาร์ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Good Sharing กับปอมชริดาพรหมโยธีนะคะ วันนี้ยังติดตามกันต่อกับสถานการณ์เรื่องของ TikTok นะคะ คงจะจำกันได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ทางด้านของ TikTok นะคะ ก็ทำข้อตกลงกับ Oracle นะคะ เป็นพันธมิตรร่วมกันนะคะ แล้วก็ทางด้านของตัว ByteDance เนี่ยยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ตามข้อตกลง แล้วก็นำเสนอเรื่องดังกล่าวเนี่ยไปยังรัฐบาลของสหรัฐ ซึ่งรัฐบาลของสหรัฐก็จะนำเสนอเรื่องนี้ให้กับประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ได้มีการอนุมัติต่อไปนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์นะคะก็ได้อนุมัติข้อตกลงระหว่าง ByteDance นะคะบริษัทแม่ของ TikTok และก็ Oracle พูดง่ายๆว่าเป็นการเลื่อนการระงับการดำเนินการของแอปพลิเคชัน TikTok ใน App Store ของสหรัฐชั่วคราว โดยทางกรมการพาณิชย์สหรัฐนะคะได้ยืนยันถ้อยแถลงดังกล่าวเมื่อเย็นวันเสาร์ก็คือวันที่ 19 กันยายนว่าจะเลื่อนข้อบังคับดังกล่าวที่จะมีผลในวันอาทิตย์ที่ 20 กันยายนไปอีก 1 สัปดาห์โดย ByteDance ค่ะยังคงเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของ TikTok ภายใต้ข้อตกลงที่บริษัทได้เสนอและประธานาธิบดีทรัมป์ได้อนุมัติค่ะโดยประธานาธิบดีทรัมป์นะคะกล่าวแก่ผู้สื่อข่าวว่าเขาได้อนุมัติในหลักการซึ่งถ้าเกิดทำสำเร็จนั่นก็จะเป็นสิ่งที่เยี่ยมยอดมากแต่ถ้าเกิดไม่สำเร็จ ก็ไม่เป็นไรเช่นกันทั้งนี้ค่ะประธานาธิบดีทรัมป์ก็เสริมนะคะว่าข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยได้รวม Walmart ค่ะซึ่งเป็นร้านค้าปลีกใหญ่ของสหรัฐเข้ามาในข้อตกลงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นความปลอดภัยจะต้อง 100% และก็ต้องใช้คลาวด์นะคะแยกจากกันทรัมป์เผยว่าข้อตกลงนี้นะคะจะต้องมีเงินทุน 50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับการศึกษาของสหรัฐอย่างไรก็ตามค่ะเขาไม่ได้เปิดเผยนะคะว่าบริษัทใดเนี่ยจะเป็นผู้ชำระเม็ดเงินดังกล่าวโดยก่อนหน้านี้นะคะประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยได้แสดงความต้องการให้บริษัทเหล่านั้นชำระเงินต่อกระทรวงการคลังสหรัฐแล้วก็ยังประหลาดใจที่ว่าการทำเช่นนั้นเนี่ยผิดกฎหมายประธานาธิบดีทรัมป์ก็มั่นใจนะคะว่าเขาต้องการใช้ข้อตกลงนี้ให้เกิดเงินทุน 50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อให้ความรู้ประชาชนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่แท้จริงของประเทศการอนุมัติดังกล่าวเกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่จะมีข้อกำหนดจากกรมการพาณิชย์สหรัฐที่จะมีผลบังคับใช้ให้ถอนแอปพลิเคชัน TikTok ออกจาก App Store ของสหรัฐซึ่งก็รวมถึง App Store ที่ดำเนินการโดย Apple และก็ Google ด้วยค่ะการที่ ByteDance นะคะยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของ TikTok อันนี้ก็จะต่างจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยได้กล่าวแก่ผู้สื่อข่าวเมื่อวันเสาร์นะคะบอกว่า Walmart และก็ Oracle เนี่ยจะถือหุ้นรวมกันใน 20% ในบริษัท TikTok ใหม่แล้วก็จะเป็นผู้ควบคุม TikTok ค่ะทั้งนี้นะคะทางฝั่งของ TikTok เนี่ยได้ออกมายืนยันถ้อยแถลงที่ Oracle แล้วก็ Walmart จะถือหุ้นในบริษัท 20% ซึ่งตามข้อตกลงนะคะ Oracle เนี่ยจะเป็นผู้สนับสนุนเทคโนโลยีที่น่าเชื่อถือแก่บริษัท รับผิดชอบในการดูแลข้อมูลผู้ใช้ชาวสหรัฐทั้งหมด และทำให้ระบบคอมพิวเตอร์ที่เกี่ยวข้องมีความปลอดภัย เพื่อให้มั่นใจนะคะว่าตรงตามข้อกำหนดด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐ นอกจากนี้ TikTok ค่ะกำลังทำงานร่วมกับ Walmart พันธมิตรทางการค้าอีกด้วย โดยทั้งสองบริษัทนะคะจะมีส่วนในการระดมทุนใน TikTok Global ก่อนการเสนอขายหุ้นแก่ประชาชนครั้งแรกหรือว่า IPO ซึ่งจะทำให้ทั้ง 2 บริษัทนะคะก็คือ Walmart และก็ Oracle เนี่ยถือหุ้น 20% ใน TikTok Global โดยจะให้ TikTok Global นี่นะคะเป็นศูนย์บัญชาการในสหรัฐ และมีการขยายด้วยการสร้างงาน 25,000 ตำแหน่งทั่วประเทศ ประธานาธิบดีทรัมป์กล่าวว่า TikTok จะดำเนินการในฐานะบริษัทใหม่ในเท็กซัส ซาฟราแคตส์นะคะซึ่งเป็น CEO ของ Oracle เนี่ยระบุในถ้อยแถลงว่าตามข้อตกลงแอปพลิเคชัน TikTok เนี่ยจะดำเนินการบนคลาวด์ของ Oracle และ Oracle จะเป็นผู้ลงทุนเสียงข้างน้อยหรือว่า Minority Investor ใน TikTok Global โดยมีความมั่นใจ 100% นะคะว่าบริษัทเนี่ยมีความสามารถที่จะทำให้เกิดสิ่งแวดล้อมที่มีความปลอดภัยสูงแก่ TikTok และเพื่อให้มั่นใจว่าจะทำให้เกิดความเป็นส่วนตัวของข้อมูลหรือว่า Data Privacy แก่ผู้ใช้ชาวอเมริกันและผู้ใช้ทั่วโลก และระบบความปลอดภัยที่ได้รับการพัฒนาแล้ว รวมถึงการรับประกันความเป็นส่วนตัว ก็จะนำมาซึ่งการเติบโตอย่างรวดเร็วของชุมชนผู้ใช้ TikTok และจะนำมาซึ่งประโยชน์แก่ผู้ถือหุ้นทั้งหมดค่ะ Walmart กล่าวว่าบริษัทมีแผนที่จะเข้าถือหุ้น 7.5% ในบริษัทใหม่นี้และนายดักแม็กมิลลัน CEO ของ Walmart จะเป็นหนึ่งในสมาชิกคณะกรรมการ 5 คนของบริษัทใหม่นี้ อีกทั้ง Walmart จะได้ทำข้อตกลงด้านการพาณิชย์กับ TikTok Global เพื่อที่จะให้บริการด้าน e-commerce บริการด้านการชำระเงิน และบริการอื่นๆ แบบครบวงจรแก่ TikTok Global ประธานาธิบดีทรัมป์กล่าวว่าบริษัทใหม่นี้นะคะเป็นส่วนผสมที่ลงตัวค่ะ โดยมี Walmart และก็บริษัทเทคโนโลยีขั้นสูงอย่าง Oracle รวมไปถึงความอัจฉริยะของ2ผู้บริหารจากทั้ง2บริษัทค่ะ ส่วนประเด็นเรื่องเงินทุน 50,000 ล้านดอลลาร์สำหรับการศึกษาของประชาชนให้ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่แท้จริงของสหรัฐนั้น ทรัมป์คาดว่า Walmart เนี่ยน่าจะซื้อบริษัทควบคู่ไปกับ Oracle แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนนะคะว่าทั้งสองบริษัทจะจ่ายเงินจำนวนนั้นหรือไม่ ในขณะเดียวกันการระงับการให้บริการแอปพลิเคชัน WeChat ของ Tencent จากประเทศจีนนะคะก็ถูกระงับชั่วคราวค่ะโดยผู้พิพากษารัฐบาลกลางท่านหนึ่งนะคะเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ 20 กันยายนไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่จะมีผลบังคับใช้โดยการระงับดังกล่าวนะคะถ้าเกิดขึ้นเนี่ยจะสกัดกั้นการดาวน์โหลดใหม่และการอัปเดตด้านความปลอดภัยต่างๆในสหรัฐผู้พิพากษานะคะให้เหตุผลการระงับว่าการระงับแอปพลิเคชันดังกล่าวเนี่ยไม่ได้มีหลักฐานเพียงพอว่าจะแก้ปัญหาความวิตกกังวลของรัฐบาลในเรื่องของความมั่นคงแห่งชาติที่มีต่อแอปพลิเคชันนี้ ก่อนการระงับการให้บริการทั้ง2แอปพลิเคชันนะคะปรากฏว่าประชาชนชาวสหรัฐค่ะต่างแห่กันดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดังกล่าวกันใหญ่เลยค่ะจากข้อมูลการคาดการณ์เบื้องต้นของ Sensor Tower นะคะซึ่งก็เป็นผู้ติดตามแอปพลิเคชันของโทรศัพท์มือถือเปิดเผยว่าการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน TikTok เพิ่มขึ้น 12% จากวันพฤหัสบดีที่ 17 กันยายน มาอยู่ที่ 247,000 ครั้งในสหรัฐเมื่อวันศุกร์ที่ 18 กันยายน ในขณะที่ WeChat มีการติดตั้งแอปพลิเคชัน 10,000 ครั้งในสหรัฐเมื่อวันศุกร์เพิ่มขึ้น 150% จากวันก่อนหน้า ซึ่งนั่นนะคะเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดังกล่าวเนี่ยมากที่สุดใน 1 วัน นับตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2562 แอปพลิเคชัน WeChat นะคะได้ไต่อันดับมาอยู่ที่อันดับ 100 ในแอปดาวน์โหลดฟรีของ iPhone ในสหรัฐเมื่อช่วงเที่ยงวันศุกร์จากลำดับที่ 1,385 ในช่วงเช้าค่ะ Sensor Tower กล่าวว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่แอปพลิเคชัน WeChat เนี่ยมาอยู่ใน 500 อันดับแรกในปีนี้หลายคนนะคะใช้ WeChat เป็นช่องทางหลักในการสื่อสารกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆที่ประเทศจีน ใครก็ตามค่ะที่ดาวน์โหลดทั้ง TikTok แล้วก็ WeChat นะคะจริงๆแล้วก็ยังสามารถใช้แอปพลิเคชันได้หากทั้ง2แอปพลิเคชันอยู่ในโทรศัพท์แม้จะมีการจำกัดการดำเนินการของทั้ง2แอปพลิเคชันดังกล่าวก็ตามแต่ว่าแม้จะมีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก่อนหน้าเส้นตายนะคะในการที่จะมีการระงับก็จะไม่ได้รับระบบความปลอดภัยหรือว่าการอัปเดตอื่นๆซึ่งอาจจะทำให้แอปพลิเคชันนั้นดับหรือว่าเกิดการสะดุดในอนาคตได้ค่ะเอาละค่ะนั่นก็เป็นทั้งหมดนะคะของเรื่องราวล่าสุดเรื่องของ TikTok เรื่องของ Oracle Walmart รวมไปถึง WeChat ด้วยนะคะซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเดี๋ยวต้องรอ step ต่อไปกันละค่ะว่าหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อนุมัติแล้วสำหรับ TikTok ในหลักการดูซิว่าใครจะเป็นผู้ควัก 50,000 ล้านดอลลาร์จ่ายกลับมาเพื่อสนับสนุนเรื่องการศึกษาในสหรัฐรวมไปถึงนะคะเรื่องของ WeChat ที่ทางด้านของผู้พิพากษารัฐบาลกลางสั่งระงับเอาไว้ก่อนเรื่องที่จะระงับการดำเนินการของแอปนี้เนี่ยระงับไว้ก่อนคือยังให้ดำเนินการต่อไปได้ แล้วประธานาธิบดีทรัมป์ จะทำอย่างไรกันต่อนะคะไม่จบง่ายๆค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับ Good Sharing และปอมชลิดาพรหมโยธีพบกันใหม่ใน episode หน้านะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ